สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่มานำเสนอนะครับ วันนี้มาชมในส่วนของ Toyota Camry ปี สองพันสอง นะครับ สีบรอนซ์เงิน ตัวเครื่อง สองจุดสี่ จี นะครับ คันนี้มาด้วยความหล่อนะครับ เป็นล้อเต็มซุ้ม วี ไอ พี ขนาด สิบแปด นะครับ คันนี้ติด LPG นะครับ ประหยัดแน่นอน เป็นระบบหัวฉีด เป็นเบาะแท้จากโรงงานนะครับ ตัดหมอกยังอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ ว่าจะถูกใจหรือเปล่า สำหรับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูลแต่อย่างใด ที่สำคัญตอนนี้เต็นท์เขาซื้อมาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจต้องไปเจรจาต่อรองนะครับ เพราะว่ารถมันก็สวยเขาดูแลไว้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ราคาก็ไม่ได้ดีดจากที่เรารู้รู้กันมากเท่าไหร่นะครับ ถือว่ารับได้ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ต้องไปชมไปทดลองขับนะครับ ช่วงล่างพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆ ล้อเต็มซุ้ม ตัวนี้ก็มาด้วยความหรูหราครับ นิ่งๆ นุ่มๆ นะครับ เวลาขับช่วงล่างก็จะสมบูรณ์ ก็จะขับได้อย่างมันๆ นะครับ คันนี้ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันครับ ติดแก๊สมาให้อย่างดี เป็นระบบหัวฉีดแล้ว ภายในสะอาดสวยงามนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ ไม่ยุบไม่ย้วย คนนั่งนี่ยุบก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ภายในยังแน่นๆ นิ่งๆ อยู่นะครับ ดูนะครับ คอนโซล เบาะหนัง ถือว่าใช้น้อยแหละครับ สภาพแบบนี้วิ่งมา สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ โดยประมาณ เอาเป็นว่าถ้าชอบแบบนี้ มีแอร์หลังนะครับ หรูหรา คันนี้จะมีม่านหลังมาด้วยนะครับ แต่เป็นม่านหลังแบบดึงไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบรถหรูหราแบบนี้ ราคาแบบนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าออกมาใหม่ๆนี่น่าจะล้านสี่ล้านห้ามีถึงแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจต้องไปชมนะครับ เช็คเงินในกระเป๋าถามคนที่บ้าน แล้วจูงมือกันไปที่เต็นท์เขาเลยนะครับ โอเคนะครับ รถแบบนี้สวยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปคันนี้ถ้าชอบจริงนะครับ สนใจจริงๆติดต่อไปเลยนะครับ มีบริการขับส่งถึงบ้านเลยทีเดียว ถือว่าเหมาะสมกับยุคโควิดนะครับ ต้องเจรจากันดีๆนะครับ ระหว่างที่โทรหากันจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะรถราคาค่อนข้างก็สวยอยู่นะครับ เอาไปใช้งานก็คุ้มนะครับ เป็นรถที่บ้าน เป็นรถครอบครัวจะเดินทางใกล้ไกลก็ประหยัดและก็แข็งแรงนุ่มนวลนะครับ นั่งได้สบายๆ ไมล์วิ่งมาน้อยนะครับ ตามที่แจ้ง อยากรู้ว่าไมล์แท้หรือไม่แท้ ถ้า ถ้าเต็นท์เขามั่นใจจริงๆ เขาจะให้เราเช็คที่ศูนย์เลยครับ โอเคนะครับ ส่วนมากรถจะมี book service อยู่แล้ว ก็จะมีม่านหลังนะครับ แบบนี้ใช้เป็นแบบมือดึงนะครับ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้า สังเกตดูจะมีเครื่องเสียงตึบๆมาแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ หล่อหรู ในระดับ วี ไอ พี นะครับ ล้อเต็มซุ้ม ล้อ สิบแปด นะครับ ใครไม่ชอบก็ไปเอาล้อออกก็ได้เงินคืนอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ติดแก๊ส LPG เป็นถังโดนัทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้รถไปใช้งานนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ ไปทดลองขับและตัดสินใจท่านก็จะรู้นะครับ เครื่องยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เอาเป็นว่าถ้าใช่ ถ้าชอบ สนใจ อยากได้ โทรไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ